สวัสดีค่ะนักเรียนป .2 ของครูทุกคนมาพบกับครูอ้อนะคะ ในวิชาศิลปะ วันนี้ครูอ้อจะมาสอนเรื่องการปั้นในตัวชี้วัดที่ 4 นะคะ มีทักษะพื้นฐานในการใช้วัสดุอุปกรณ์ สร้างงานทัศนศิลป์3มิติ จุดประสงค์ในการเรียนนะคะ ข้อที่ 1 บอกวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในงานปั้นได้ 2. ใช้วัสดุอุปกรณ์ได้ และ 3. บอกประเภทของงานปั้นได้
วัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในงานปั้น วัสดุสำหรับงานปั้น ได้แก่ ดินเหนียว ดินน้ำมัน กระดาษแช่น้ำผสมกาว ขี้เลื่อยผสมกาว ขี้ผึ้ง ปูนปลาสเตอร์ นำมาขยำ บีบ ปะ คลึง ให้เป็นรูปทรงต่างๆตามต้องการ สำหรับอุปกรณ์การปั้น ในเบื้องต้นเราสามารถใช้สิ่งต่างๆรอบตัวมาดัดแปลงเป็นอุปกรณ์ในการปั้นแบบง่ายๆได้ เช่น ไม้บรรทัด ดินสอ และควรมีกระดานสำหรับรองปั้น
ครูจะสาธิตให้ดูนะคะว่าวิธีการใช้ อุปกรณ์เนี่ยทำให้เกิดลวดลายได้ยังไงนะคะอันนี้เป็นส้อมนะคะนักเรียนเราสามารถจะใช้กดได้ใช้จิ้มได้นะคะ ต่อจากนั้น ดินสอค่ะเราสามารถทำให้เกิดลวดลายได้โดยการจิ้มเข้าไปนะคะ ไม้บรรทัดเราสามารถกดค่ะให้เป็น เส้นตรงๆแบบนี้ หรือว่าจะ ทำให้เป็นเส้น สานกันลักษณะแบบนี้นะคะ หวีนะคะเราก็สามารถกดให้เป็น รอย ลักษณะแบบนี้ได้นะคะนอกจากนี้อุปกรณ์ พวกนี้นะคะ และ อันนี้นะคะเป็นการขูดออกเล็กน้อยนะคะขูดออกเล็กน้อย ลักษณะแบบนี้นะคะ ครูจะสาธิตการปั้นให้นักเรียนดูนะคะเริ่มจากการที่เรา แกะดินน้ำมันมาแล้วนะคะให้เราเนี่ยนวดดินน้ำมันนะคะ เพื่อจะให้มันนิ่มแล้วก็เป็นเนื้อเดียวกันนะคะ หลังจากที่เรานวดดินน้ำมันจนเป็นเนื้อเดียวกันแล้วนะคะให้เราคลึงให้เป็นก้อนกลมๆค่ะ หลังจากที่นักเรียนคลึงเป็นก้อนกลมๆแล้วนะคะให้นักเรียนนะคะ คลึงให้เป็นเส้นยาวๆค่ะ
สาธิตการปั้นนูนต่ำ
ถ้าเราจะปั้นนูนต่ำนะคะเราจะต้องอันดับแรกเราจะต้องปูพื้นก่อนนะคะ ให้เราหาวัสดุนะคะ มารองรับกับงานของเรานะคะเรากดลงไปให้ ดินน้ำมันนะคะ แบนๆ เต็มจานกระดาษที่ครูเตรียมมาแบบนี้เลยนะคะ
อันนี้เมื่อเราปูพื้นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะเริ่มขั้นตอนต่อไปนะคะครูก็จะมาปั้น
วันนี้ครู
ดอกไม้นะคะครูก็จะใช้สีเขียวเราก็จะคลึงนะคะ คลึงดินน้ำมันแล้วก็สีแดงค่ะ เราก็จะเอาดินน้ำมันมานวดนะคะแล้วก็ปั้นให้เป็นก้อนกลมๆ หลังจากนั้นนะคะ ครูก็จะใช้สีเหลืองค่ะ ก็จะเอาสีเหลืองนะคะมาปั้น นะ เราจะทำเป็นรูปทรงกลมก่อนแล้วหลังจากนั้นเราก็จะมา ทำให้เป็นรูปทรงกระบอกนะคะ ทุกอันเลย เราก็จะแบ่งให้ก้อนเท่าๆกันนะคะ หลังจากเราได้ก้อนเท่าๆกันแล้วนะคะ เราก็จะ นำมา ปั้นเป็นรูปวงกลมค่ะ ในการปั้นนะคะ ขั้นตอนแรกเนี่ยเราก็จะปั้น เป็นรูปทรงง่ายๆนะคะ อย่างดอกไม้เนี่ยพอเราได้วงกลมแล้วนะคะเราก็กดด้านให้ด้านหนึ่งค่ะ ให้ด้านหนึ่งมันแหลมเรากดไปนะคะได้รูปทรงหยดน้ำลักษณะนี้นะคะ เราก็ทำอย่างนี้แหละค่ะทุกอันเลย แหลมแล้วนะคะ ทำไว้นะคะ ส่วนสีเหลืองเนี่ยครูจะนำมาทำ เป็นเกสรนะคะเพราะฉะนั้นครูก็จะ ไม่ทำเป็นรูปหยดน้ำนะคะ ตอนนี้นะคะครูจะเริ่มจากเกสรก่อนนะคะโดยครูจะทำเกสรไว้ตรงกลาง เราต้องกดไปแรงๆนะคะ ให้มันแบนๆเลย นูนต่ำนี่เราจะต้องเห็นได้เฉพาะด้านเดียวนะคะ เราต้องกดลงไป แรงๆนะคะ กดลงไปให้แบนๆ แล้วเราก็หลังจากที่เราเอาเกสรสีเหลืองกดลงไปแล้วนะคะ เราก็เอา กลีบที่เราทำเป็นรูปหยดน้ำไว้นะคะ กดลงไป โดยครูจะใช้ด้านที่เป็นรูปหยดน้ำเล็กๆนะคะ ไว้ด้านใน แล้วก็ รูป ที่เป็นใหญ่ๆนะคะ ด้านที่ใหญ่ไว้ด้านนอก รอบๆเกสรสีเหลืองนะคะ อันนี้เราก็จะได้เป็นดอกไม้นูนต่ำแล้วนะคะ หลังจากนั้นนี่เราอาจจะมาเสริม เป็นดอกเล็กๆข้างๆนิดนึงนะคะ อันนี้นักเรียนสามารถทำได้ตามจินตนาการของนักเรียนเลยนะคะ
ขั้นสุดท้ายนะคะนักเรียนเราก็จะมาทำลวดลายกันนะคะ เราก็กด ให้เพิ่มลวดลายเข้าไปนะคะ ก็จะเพิ่มความสวยงามให้กับ งานปั้นของเรานะคะ การมีลวดลายจะทำให้ งานปั้นของเราสวยงามมากยิ่งขึ้นนะคะ
อันนี้เราจะภาษาอังกฤษเราจะเรียก texture นะ texture คือพื้นผิวนะคะ พอเกิดพื้นผิวที่ มันจะมีความสวยงามไปอีกแบบหนึ่ง จะทำให้เกิดมิติขึ้นมานะคะ งานของเราก็จะสวยขึ้น ประมาณนี้นะคะ อันนี้คืองานปั้นผลงานสำเร็จของงานปั้นนูนต่ำค่ะ
สาธิต งานปั้นนูนสูง
เราจะมาต่อกันที่งานปั้นนูนสูงเลยนะคะ งานปั้นนูนสูงนี่เราก็จะต้องปูพื้นเหมือนงานปั้นนูนต่ำนะคะ แต่ต่างกันตรงที่เวลาที่เรา ปั้นเป็นรูปทรงแล้วเนี่ยให้เรากดให้ เบาๆให้มันมีความนูนมากๆนะคะ เรากดเราแค่เอาไปแตะๆไว้นิดเดียวพอนะไม่ต้องไปกดแรงไม่เหมือนนูนต่ำที่เราต้องกดให้แบนๆนะคะ อันนี้วันนี้ครูจะทำเป็นใต้ทะเลนะคะ ป่าใต้ทะเลของครู ใต้ทะเลต้องมีอะไรคะนักเรียน น่าจะต้องมีสาหร่ายเนาะ เราก็ปั้นเป็นยาวๆอีกนะคะ ปั้นเป็นก้อนกลมๆแล้วก็ทำเป็นยาวๆอีกเหมือนเดิมนะคะเวลาติดก็ให้มันยึกยักยึกยักยึกยักหน่อยนะคะและเราไม่ต้องกดแรงถ้าเราจะปั้นนูนสูงเนี่ย เราปั้นเป็นก้อนกลมๆใช่ไหมคะกลมๆแล้วก็ทำยาวๆค่ะ นักเรียนสามารถจะปั้น ตามจินตนาการได้เลยนะคะ ว่านักเรียนอยากได้ใต้ท้องทะเลของนักเรียนมีอะไร นี้ก็มาถึงขั้นตอนสุดท้ายนะคะที่เราจะทำลวดลายนะคะ เราก็ทำลวดลาย ของ สาหร่ายทะเลนะคะ พื้นที่ เป็นใต้ทะเลนะคะ คลื่น แล้วก็อาจจะทำให้มัน นะคะ เป็นรอยเส้นนะคะเส้นคลื่น นี่อาจจะใช้ อุปกรณ์อย่างอื่นนะคะให้เหมาะสมก็ได้ ที่จะทำให้เกิดลวดลายนะคะ โอเค ก็ประมาณนี้นะคะ สาธิต งานปั้นลอยตัว การปั้นลอยตัวนะคะการปั้นลอยตัวเราก็นวดดินแล้วก็ คลึงดินให้เป็น ก้อนกลมๆนะคะ เราทำเป็นก้อนกลมๆไว้ก่อน วันนี้ครูจะปั้นไดโนเสาร์นะคะอันนี้เป็นหัวไดโนเสาร์หัวไดโนเสาร์เนี่ยมันจะมีปากแหลมๆหน่อยนึง เราก็ทำให้มันออกมานิดนึงอันนี้เป็นตัวนะคะอันนี้เป็นตัวเราก็จะทำเป็นรูปทรงกระบอกแล้วก็ขาหลังจากที่เราปั้นวงกลมแล้วเราก็จะทำให้เป็นรูปทรงกระบอกแบบนี้นะคะ เราขั้นแรกเราก็ ปั้นเป็น ก้อน กลมๆเท่าๆกันก่อนนะคะ อันนี้ค่ะ แล้วก็หางนะคะหลังจากที่เราปั้นกลมๆแล้วเราก็ปั้นให้หางมันออกมาเป็นยาวๆลักษณะนี้นะคะนี่นอกจากนี้เรายังต้องมีคอนะคะเราก็ปั้น เราก็นวดดินแล้วก็ปั้นให้เป็นวงกลม แล้วก็ปั้นให้เป็นทรงกระบอกเหมือนเดิมค่ะ เราจะเอาการปั้นคือการเอามาเพิ่มต่อๆกันนะคะ อันนี้ก็จะได้ทรงกระบอกละเราเอา ในส่วนลำตัวนะคะมาต่อกับคอแล้วก็ต่อกับหัวนะคะ แล้วเราก็ ทำให้ มันติดเชื่อมติดกันนะคะ หลังจากนั้นเราก็ต่อหางค่ะ ต่อหางเข้าไป แล้วเราปั้นทีละส่วนทีละชิ้นส่วน นะคะแล้วเราก็มาต่อกัน นะคะหลังจากนั้นเราก็เอาขามาใส่ค่ะ เอาขามาใส่ ขาหน้าสองขานะคะ
ขาหลังอีก2อันนี้นะคะ หลังจากนั้นเราก็มาตกแต่งต่อเติม เราก็ ถ้าเราต้องการ มี ตรง เพิ่มเติมตรงไหนนะคะเราก็สามารถเอามาต่อเติมได้ อย่างที่ครูสอนนะคะการปั้นคือการเพิ่มเติมเข้าไปเราก็ค่อยๆเพิ่มเข้าไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้คือครูทำ ง่ายๆนะคะนักเรียนถ้านักเรียนจะทำนักเรียนอาจจะ ดูตัวอย่างภาพจากในหนังสือนะคะแล้วก็ มาปั้นตามนะคะเราก็จะได้ อันนี้เดี๋ยวนะเดี๋ยวครูเอา ปึ๊บ ครูเอาสีขาวใส่ไปนิดนึง อันนี้การปั้นลอยตัวนะคะที่ครูบอกนะคะเราสามารถเห็นได้รอบด้านนะคะ เจาะปากมันตรงนี้เลยนี่ สามารถนี่มีปากด้วย นะคะมีปากด้วยแล้วก็อันนี้เป็น แล้วเราก็ตกแต่งนะคะตกแต่งตามที่นักเรียน มี ตามจินตนาการของนักเรียนนะคะหรือตามแบบในหนังสือของนักเรียนก็ได้ อันนี้คือไดโนเสาร์นะคะอันนี้เป็นการปั้นลอยตัวที่สามารถเห็นได้รอบด้านเลยอันนี้นะคะปั้นลอยตัว
พบกันใหม่ สวัสดีค่ะ